ก็คือมาแต้มอีกครั้งหนึ่ง เอาตรงเศษของทองคำเปลวที่ติดแปรงมาแต้มอีกทีหนึ่ง เพื่อเพิ่มความละเอียด อันนี้เราเตรียมแผ่นคาดแล้วค่ะ เราใช้สติกเกอร์ หรือตัวปั๊มก็ได้เลยที่เป็นอักษรย่อของคู่บ่าวสาว แล้วก็นำการ์ดมาคาดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ แต่เอ้ยแต่เวลาคาดแต่เวลาเราห่อให้หันหน้าการ์ดออกไปนะคะ แบบนี้ ใช่แล้วก็นำตัวคาดที่เราเตรียมไว้มาคาดได้เลย แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ได้เตรียมการ์ดแล้ว ก็นำซอง